เธอ เป็นเธอไง เธอน่ะดีแล้ว
運命なんて言えない。あと何センチ近づけばいいんだろう。君がいいと言えないまま見つめてる後ろ姿。
皆さんこんにちは เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริโตโซนกันด้วย ซึ่งในตอนนี้อยู่ผม Yukito เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันหรือเปล่า แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แบ๊กจากช่องคาวาอิที่พากย์ต้นคลิปให้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับ เครดิตอยู่ด้านล่างนะ เอาล่ะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในรายการของข่าว anime นั่นเองนะครับทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ผมต้องได้ทำจริงๆ เพราะเป็นอนิเมะที่ผมชอบในเรื่องนึง แล้วก็เป็นกระแสและมีคนชมมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งเป็นอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Kanojo Okarishimasu เป็นอนิเมะสาวแฟนเช่า หรืออนิเมะที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันในตอนนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าก็ได้ฉายครบทั้ง สิบสอง ตอนแล้ว สุดยอดไปเลย และที่เราเอามาทำวันนี้จะเป็นข่าวอนิเมะซีซั่นสอง เพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีว่าถ้ายอดวิวเยอะ หรือมีคนติดตามชมเยอะ ก็บอกได้เลยว่าอนิเมะซีซั่นสองจะมาแน่นอน แต่วันนี้จะเป็นข่าวที่มีหัวข้อที่ชื่อว่า Okarishimasu จะมีอนิเมะซีซั่นสอง ถ้าหากคุณช่วยอุดหนุนซื้อแผ่นกัน ซึ่งง่ายๆก็คือแผ่น ดี วี ดี นั่นแหละครับทุกคน หรือแผ่น บี ดี นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็ต้องให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนซื้อแผ่นกัน ไม่งั้นไม่มีซีซั่นสองแน่ ไม่นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้ามีอนิเมะซีซั่นสองนั้นบอกได้เลยว่าโคตรดีเลย เอาล่ะ งั้นหากใครที่จะพร้อมเพื่อไปฟังข่าวที่เราจะอ่านในวันนี้ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งกันแล้วกันเลยนะครับ งั้นก็ไปดูกันดีกว่าว่าข่าวนี้เขียนว่ายังไงกันบ้าง
くなってく。会えない時間プラス君が笑った瞬間悪にのこのときめきだ。不器用な僕かける強がりな君は案外プラスかもって気づいてしまったら最後。またね。
เอาล่ะ Kanojo Okarishimasu อนิเมะทีวีแนวความรักของพระเอกเฮยกับสาวแฟนเช่าผู้เพียบพร้อม ที่สร้างขึ้นโดยดัดแปลงมาจากผลงานมังงะของอาจารย์ มิยาจิมะเรจิ กำลังเป็นอนิเมะที่ได้รับความนิยมมาก ทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศ และในประเทศจีนที่ครองลิขสิทธิ์ในการฉายเรื่องนี้ ก็มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวไปแล้ว ทำให้ผู้ชมต่างเชื่อว่าหลังจากที่ฉายจบแล้วจะต้องมีอนิเมะซีซั่นสองตามมาแน่นอน แต่ปรากฏว่าล่าสุดผู้เกี่ยวข้องกับอนิเมะได้เผยว่าจะไม่มีซีซั่นสอง ถ้าผู้ชมไม่ช่วยกันอุดหนุนซื้อแผ่น ดี วี ดี หรือแผ่น บี ดี กัน โดยเรื่องนี้ถูกเปิดเผยบนทวิตของคุณคาคิซากิที่เป็นหนึ่งในทีมงานสร้างอนิเมะที่ ดี ดี เอ็ม และรับหน้าที่ดูแล Smile Down the Runway กับอีกหลายๆเรื่อง และมี Kanojo Okarishimasu รวมอยู่ด้วย โดยข้อความของเขาก็มีดังนี้ ผมอยากจะสร้างอนิเมะซีซั่นสองของ Kanojo Okarishimasu ดังนั้นขอความร่วมมือทุกคนให้ช่วยกันจองแผ่น ดี วี ดี หรือแผ่น บี ดี กันหน่อยนะครับ เพราะถ้ายอดของมันจุดๆๆขอให้เดาสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในระยะหลังนั้นอนิเมะทีวีที่มียอดผู้เข้าชมสูง หรือได้รับความนิยมสูงแบบเห็นได้ชัด มักจะประกาศสร้างอนิเมะซีซั่นสองต่อทันทีหลังจากที่ฉายจบ แต่จากข้อความนี้ดูเหมือนว่ามันจะใช้ไม่ได้กับอนิเมะเรื่อง Kanojo Okarishimasu ดังนั้นแล้วถ้าหากใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ และอยากให้มีอนิเมะซีซั่นสองก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนแผ่นอนิเมะ ดี วี ดี และแผ่น วี ดี กันคนละแผ่นสองแผ่น และเกี่ยวกับเรื่องนี้ชาวญี่ปุ่นก็ได้ให้ความเห็นกันมาว่า อ่ะ ไม่มีกำหนดฉายทำอนิเมะซีซั่นสองไว้สินะ มันเอาจากยอดแผ่นจริงๆสินะ ขอขอบคุณจากข้อมูลด้วยแล้วกัน คนที่บอกว่าถ้ายอดวิวในจีนเยอะ และยอดขายจะน้อยก็ไม่เป็นไรหายไปไหนล่ะ ก็ยอดวิวมันเอาไปเป็นเงินไม่ได้อ่ะ และมันก็แอบปั่นตัวเลขง่ายด้วย ถ้ามีเส้นกำหนดของแอนิเมชันสองไว้ ก็อยากให้ช่วยบอกจำนวนแผ่นที่ต้องขายได้มาจัง สิ้นหวังจริงๆเลย เอาละนี่ก็จะเป็นข้อความที่ผมอ่านมาที่คนญี่ปุ่นให้ความเห็นกันมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเสียงพากย์ผมแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ซึ่งผมก็ทำเสียงเข้มไปงั้นๆแหละครับทุกคน เอาล่ะ งั้นหากใครที่อยากให้มีแอนิเมชันสองก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจองแผ่นได้ที่ไหน แต่ผมก็จะไปลองดูว่าผมจะหาข้อมูลมาให้แล้วกัน เอาล่ะ งั้นคลิปนี้คงมีแค่นี้แหละครับทุกคน งั้นก่อนที่จะไปก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดติดตามแล้วกันเองนะครับ หากใครที่กดแล้วต้องขอบคุณมากเลย อาริกาโต งั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
愛してるよ My love, my love 腕の中で My love, my love 夢の中へザイバーザイバーまだ覚めないで。愛してるよ My love, my love ぼやけて見えないな。暗い。